ออ message เลยค่ะ ผู้ใดสิเมนมา
เอาไป
ผู้ใดมีปัญหา ฟาดมากค่ะบ่ได้เป็นปัญหาค่ะ
กระเทียมขอเก็บนะ
อีใดว่า
เอาเมียหรือย่ามานั่งนี่เด้อ
อืม
คนไหนนะคนบ้านไหนต้องลืม
เมียหรือย่าไปนั่งทาง
ไม่เขาสู่สาครแต่ฟังอีสานออกแต่
ของสายไฟ
แล้วยิงก็ลุกไปแล้วยิงก็ลุกไป
แชร์ก่อนแชร์ก่อน แชร์ก่อน แชร์ก่อน
ภาคอีสานรวมตัว
โอ้ยหนากูไทยมาสั่นดังกูโดงมาสั่นสิมาว่ากูเป็นคนอีสาน <laughs> หนากูไทยมาสั่นลูกแอน
เนี่ยก็
ดังโดงมาสั่นสิมาว่าสั่นเป็นอีสานเดี๋ยวดังกูโดงโดง
ผู้ใดว่าอีสานหนังแม่
เออผู้ใดว่าอีสานดังแบบ
โอ้มีเนี่ยกระโดงกันเบิร์ดฮะล่ะ
เออโดงเบิด
แต่คนสวยๆเด้อ
มีแต่คนสวย
คนอีสานที่ รวยนะคะดังโด่งรวย
เอาเซ็ตให้แน่ใส่ใส่
ๆอืมมีแต่คนสวยๆอย่าว่า
ไม่ได้ใส่โดน
อืม
เออนี่ล่ะ
อย่าว่าสันเด้อว่าติ
มีดเล็ก เอาแบบไม่เป็นแบบนี้นะคะ
มันห่อนเหรอเด้เนี่ย
ฮะเปิดแล้วบ่
เปิดเลย
เอ้า เขาต้องถอดออกก่อนเนาะ
อุ่นอุ่นยัง
เฮ้ยเสียผิดทางเนาะ
สูก็สิบ่เฮ็ดกูมีความสุขแน่เนาะความสุขสุก็ว่ากูจุ่มกันบ่พึ่งบักกอกหีดเด้อ
ไม่ไม่เราปิดไฟแล้ว
ศูนย์เว้ย
เมื่อกี้มันเปิดไฟไม่เห็นสว่าง
เรียกผักสลัดมา
พี่
กินกับเนี่ย
กินกับหมูกระทะ
เอานี่ไง เดี๋ยวยำวุ้นเส้นเดี๋ยวยำวุ้นเส้นให้กิน
แอบกินแบบ กินแบบหมูหมูเกาหลีไงจะเป็นไงคำคำหนึ่ง
คุณเด้
อ๋อที่แบบว่า
หืม
หมูเกาหลีที่แบบเอาใส่ผักพร้อมผักอะ
ใช่
เอาแชร์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะยังไม่ใส่ให้ มา มีไอ้ยังมียังมาน้อยจัง
มาค่ะกูสิเว้าพื้นคนว่าซั่น มาค่ะ พร้อมฟาด
เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน
บ่อยากซื้อเส้นเฮียนจู
ไง เออไปนั่งไปมา
ก็อยากแบบว่าทำไม
กูว่าโพดไปสลับสูเอ้ย
อ่า
นี่ก็แหละบ้าน
แม่ พอจะถวยน้ำจิ้มมากเด้อถวยกาแฟ
เสียงโคก
เนี่ยกระเด็นเข้ามา
ถวยไปถวยมา เดี๋ยวจะถวยน้ำจิ้ม ใส่ เลือกเอา
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะ คุณเลยาสวัสดีค่ะ คุณวิชดา
โอ้ยมันสิเหลว
เอา
เพื่อนสามสาม
ปุ๊กไอมา ขอมอบตำแหน่งให้แอดมินนะคะ แอดมินน่ะต้องการแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแจ้งก่อนเพราะว่าท่าน
คือ
แล้วแล้ว
แอดมาแล้ว
อ่าสวัสดีแปดพันคนนะคะ
เออ
อ่า อันนี้คือ แม่ค้าส้มตำที่สวยที่สุดในบาริโบนะคะ
น้ำจิ้มค่ะไม่ให้น้ำจิ้ม
เออ โอเค สวัสดีค่ะ คุณชุวุนชุชุวนอู ป้าซื้อคือเกาหลีแต่ว่า วชิ
เว้ยคอมเมนต์เก่งนะเว้ยคอมเมนต์เก่งนะ
ดาอภิยา สวัสดีค่ะ
ไล่ไล่ขายของนะ
แอดมินดีมากค่ะ
ไลฟ์ขายของปักตะกร้าค่ะ
เออ เออ
แก้ใจ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ
ไล่ขาย วอชกิฟวอเชอร์ให้หน่อย
อันนี้ก็เจ้าของช่องค่ะ อันนี้ก็เพื่อนสาวนะคะ
เพื่อนสาวค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยหล่ะคือสูงแต่ว่าคือว่าเอียดเตี้ยวะ อ่า
เธอจะสูง
ไม่ฉันฉันสูงนิดนึง
สูงกว่าดูหน้าหน่อยนึง
<laughs>
ดูหน้าคืออะไร
นั่นแหละก็เลยไม่อยากเอารูน่ามาไงเดี๋ยวจำกันไม่ได้เวลาเมาน่ะ
เมื่อยแหละ
ตอนนี้ยังไม่มาเม้นมาได้นะคะ
เออ
เมนดีๆเดี๋ยวบอกเมนดีๆให้
แมนดีๆนะถ้าแมนไม่ดีโดนด่านะคะ
บอเบาบาปเขาสู
ใน เอฟ ซี คุณน่ารักกันเลย
ผงชูรสกับรสดีใส่
แมนบอก
ไม่ต้องมาถามแม่
อ่ะ
มัน
ผมเอลซ่า
สบายดีทุกคนค่ะ
เออมันของ
วิชิดา
ซ่า
อภิยา
ค่ะเขียงเลยนะ
ของเอซ่าร้านนี้ของอะไร
เขียงที่ใส่
อ่ะ
Merry Christmas นะคะโกโก้คริสต์มาสงามบอสันสุส้ม
อันฉันซื้ออันนั้นผิดแม่ฉันไม่ได้ซื้ออันไอเขาเรียกอะไรนะ ไอ อะไรที่มันเป็นแผ่น
น้องทำไอ้ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยค่ะ
เขาเรียกอะไรฟิล์ม กูซื้อผิดกูซื้อเป็นกระดาษห่อเค้กมันก็เลยห่อไม่แน่นแหม
เนี่ย
อย่างเรา
โอ้ยมันก็แสบปันไดเดียวก็คือเก่าเหรอ
ว่ามีอย่างเอาไปไหนเขียงอยู่ใส่นะ
อีนี่ก็เก่า
คอมเมนต์ได้นะคะ แอดมิน แอดมินมาตอบคอมเมนต์ค่ะวันนี้
ท้องแก่แล้วไปนั่งก่อนไหม เป็น
ทองโย
ขนาดกูไม่ท้องกูยังไม่ทำเลย
วันนี้มี
ยืน ยืนทำนานๆอ่ะ
ขนมจีนน้ำยาแล้วก็หมูกระทะนะคะ
จ้ะ รสชาติก็ได้ไปไหนเพราะว่าเฮ็ดไปตัวถิ่มนะคือมันให้แน่น
หมูกระทะค่ะ
เสียอย่างเดียวไอ้นั่นรู้ไหม มันไม่ได้ฟิล์มมันก็เลยไม่แน่นแต่มันก็เด้งอยู่มันก็คงไม่เหมือนหมูต้มเท่าไหร่หรอก ใครเอาไปนะ
ทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะเพราะ
อุ้ย
ผิดพลาดผิดพลาดถ้าได้แผ่นฟิล์มอ่ะมันจะแน่นไงมันจะไม่เป็นรุ่ยไงแต่พี่เนี่ยซื้อกระดาษผิดพี่ซื้ออลูมิเนียมแล้วก็แต่บังเอิญซื้อกระดาษ
อีหล่าตำยัง
มันใช้ใบตองได้นะนี่ใช่ไหม
ตำน้ำจิ้ม ตำน้ำจิ้ม
อ่าใบตองแต่ใดๆเราต้องห่อแผ่นฟิล์มไงมันจะได้แน่น
บอกท่านผู้ส้มในน้ำจิ้มอีหยัง
น้ำจิ้มโคราชน้ำจิ้มหมูกระทะโคราช
ถามว่ามันละเอียดไหมละเอียดอยู่แต่ว่านางออเดอร์ว่าไม่ต้องใส่พริกไทยเยอะแล้วฉันก็ลืมใส่กระเทียม
เปรี้ยวเผ็ดหวาน
อ่าอีหล่าแม่ ต่ำขึ้นแต่มันเสือ
อุ้ยถ้าจับก็ใช่เหรอคะ
อย่าแพ้แพ้เสียงในหัว
อย่าบอกเขาเขาสิว่าเขาสั่งซ่อน ทำไมเครื่องกับคิวปานนั่น
โอ้ยขนาดขนาดขนาด skill จับสากนี่ก็ยังสุดยอดเลยนะ
ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นอะไรคะแพ้เสียงในหัวตลอด
อ่า
จับสัก
แค่เสียงในหัว
จับสัก skill จับสักกระสร้างรถจับสักบอกเกิดประโยชน์
เออ เว่านัวหัวมันนะพี่นาง
ซีเรียสเลย
เราซีเรียสนะเพจนี้เป็นเพจที่ไม่เผ็ดเพจที่ไม่ใช่เพจซีเรียสค่ะ
ไอ้ซีเรียสนะยังมีกีมัน
อีอย่างก็ อีปึก อยู่อะไรน้ำเซิร์ฟ
มันศูนย์เนาะ กูเขียนอีกแล้วมันก็มันแปดหรอกศูนย์แม่
มันก็เป็นความจริงเนาะ
เดี๋ยวมื่อนี่เอาโอ้ย
เข้าแล้วแบบ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมื่อนี่เอาเออเอาแอลกอฮอล์ให้วายวายเอาไวเสิร์ฟเจริยาหน่อย
อย่ามาเสิร์ฟเดี๋ยวมือแรกฉันไปเขาไข่อยู่เดี๋ยว
เอ้า
พรุ่งนี้
กระจางกระยา
พรุ่งนี้งานเยอะ
เสิร์ฟคือเก่า
เสิร์ฟคือกับ เอากระปุกมาเราจะเทกุ้งและหมึกเราจะวางให้ ทำอนามัยเหมือนเราเป็นผู้ดีอะเนาะเราก็ไม่ผู้ดีหรอกแต่เราจะจริตเฉยๆ
อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องท็อปค่ะ
ค่ะ ได้เยอะแยะมาหลาย เอาอย่างละถุงก่อนอย่างละถุงก่อนไง เพื่อประหยัดกินเนาะ มันก็มีต้องมี something ถ่ายรูปออกมาจะได้สวยๆว่าไม่สแตกแต่หมูค่ะ
<laughs>
หัวก็เลยจะเพลงนั่งเองค่ะมีเคบอก
เอ้า
เอาน้ำจิ้มข่อยไปใส่ คิดแต่ว่าอย่าของมีน้ำจิ้มมันสิว่าน้ำจิ้ม
เอ้ยนี่มีน้ำจิ้มคนใหญ่เอามาอยู่ เนี่ยเอาเนี้ย
อันนี้จะไลฟ์สด เฟซบุ๊ก เป็น YouTube เนี่ย
YouTube ค่ะ
อ่า
เฟซบุ๊กเป็นอะไรอย่างนั้นกี่การทุกคนเห็น
ออกสื่อเลยเหรอพูดออกสื่อเลยเหรอ
เอา
คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้วันนี้แอดมินว่างค่ะ
ไม่ได้เป็นไรคนเขาทำสอนคอนเทนต์ค่ะคนเขาสอนทำเฟซบุ๊กออกยูทูบเขายังทำเลยไม่แต่เขาตัวกันคือ
อันนี้คือหมูยออุบลนะคะ อันนี้คือหมูหมูยอพี่ระยานะคะ พี่ระยาเขาทำหมูยออร่อยนะคะ
กระเทียม
มันจะใส่เอ่อ
หมูยออุบล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอไหมกระเทียมพอไหม
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ต้องล้าง
ยังไงไง
ล่างหมึกค่ะ
เมื่อไหร่จะล้างละลาย เมื่อไหร่จะล้างออกคะเพราะว่ามันเป็นหมึกไง
หมึกค่ะ เอ้ยเราล้างอีกก็ได้เราก็ยำสมใจกัน
เออตำตำไหมอะไรตำตำทะเล
ล้างไหมไม่ล้างก็ใส่เลย
ใส่เลย
อ่านนั้นพี่สามายำไหนเนี่ย
พี่สาวมันนั่นบอก
เออ
เอาตาม
ไม่ได้พอพี่สาโดนเลยเด้
ว่าพอแล้วที่
เออ รู้สึก รู้สึกว่าคือทอดเลย
ตำกระเทียมลงไปมาตักกิน
นาสตราเวีย
นี่มากับโป่งตรงนี้
น้ำหอนน้ำหอนข้างในมันหอนอยู่ บอกคุณแม่
เพิ่ม
ก็ล้างไปแล้วเราอยากจะเลือกเนาะเราก็สมเนาะไม่เห็นยาก
อีหลาถ้าพี่อยู่ใส่เนี่ย
เยี่ยมตรงอันนี้
โอ้ยไก่ก็น้ำที่ตำแล้ว
จะเอามาค้นอ่ะนี่เด้
เอ๊ะแต่ยังมองอยู่ของกับไม่อยู่ไหนข้าจะรับอยู่นะ
บ่
ยากตรงไหน
บ่เอาอันนี้ค้นอ่ะนะ
ไม่อยากเลยค่ะ
อุ้ยใช่
เดือดแล้วเหรอยัง
เริ่มเดือดแล้วนะ
เดี๋ยวใส่นั่นใส่มาเดียวใส่เข้าไป
ไม่ไม่
เปลี่ยนกันเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
ได้กี่เดือนแล้วคะท้องเนี่ย
สี่ค่ะ
สี่ วันนี้เรามีแม่มารสองคนนะคะ อันนี้ก็แม่มารอีกคนนึงค่ะ กี่เดือนแล้วคะ
เดือนค่ะ
แปดเดือนค่ะ
เดือนหน้าคลอดแล้วค่ะ
นี่นะใส่เสื้อตัวใหญ่ปะ
ฮะ
นี่นะใส่เสื้อตัวใหญ่ปะ
เออ
อันนี้ก็มาน
ปอดกระท้องเด้อ
อันนี้ก็
พี่ยายคนมึงขับแล้วเขาทุกของ
ท้องลมค่ะ
เอาขี้อ่ะ
ท้องขี้
อันนี้ก็ห้องแล้ว
ปลาจะเป็นแต่แซ่บแท้
เลิศมีอีกแดจุ้งนะคะรีบ
เอออาหาร เอออาหารทะเลสแมนตันไร
จุ้งค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเขียงฉันมาจ้ะฉันจะหั่นไอ้นี่ค่ะ
เออ
ซอยค่ะ
อย่าซ่อนล่อนะ
จริงค่ะ
บ่ายช่วย
อ้าวพี่เลยา
อะไรคะ
อยากจะรู้ว่าคำว่าเซอะเนี่ยภาษาอีสานภาษาแปลภาษาไทยแปลว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าซาวทำให้เสล็ด
อ่าเซอะน้ำเซอะข้าว
ทำให้มันหมาดเทศให้หมาด
อ่า
มันไปเวียดนามมันเสื้อไปเสื้อน้ำออก
ถ้าเออ
ไม่มันทำให้มันหมาดไงทำให้
หน้า
ถ้าเกิดว่าคำว่ากูสิเพ่นมึงได้มือเนี่ยอ่า
หมาด
กูสิเพศมึงเลยกูศูนย์แหละ
มันจะโกรธ
อ่า
บอกขีด บอก มันบ่แดดไงเพราะว่าฉันข้ามแบบมา
ไหนขอชิมหน่อยสิ
เราไม่ได้ มันบ่เลิศมันบ่เลิศฉันใส่ปรุงรสชาติไม่เลิศเพราะว่าฉันลืมกระเทียม
อยู่ที่ไหนครับอยู่สโลวีเนียค่ะ
อีฉันลืมกระเทียม
ไปไปไปนั่ง
งงนะคะ
สวัสดีค่ะ
มันจะออกก่อนค่ะ
มันมันจะเข้าก่อน
ใส่เยอะ
มันจะออกก่อน
กำหนด
สวยๆทุกคนขอบคุณค่ะ
ทำแบบกี่กันทำแบบ
บอกมานะคะใครสวยกว่าเพื่อนค่ะ
ร้อยร้อยร้อยค่ะ ค่ะได้แค่อันนี้เป็นอันแค่อันไอ้นั่นอะคือมันจะแน่นไง
ใครคะ
ครีมสีขาวเหรอ
พี่อยู่ชาชาลาเมียหนาวหนาว
เออไอ้ใส่ เออแต่บังเอิญว่า
ที่นี่ก็หนาวค่ะพี่
หั่นได้ไม่แต่
หนาวแบบ
แน่น แล้วก็ขาดไอ้นี่
แต่ว่าวันนี้อุ่นนิดนึงนะแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่
เทียมค่ะ
เอาก็จิ้มเพิ่นเนี่ย
หนาวมาก
หืม
เจียวแหลกบ่ ก็จะแตกบ่
ฉันสิไปแล้ว
โอ้ยขอยวิ่น <laughs> ขอยย่างดูผล
อย่างมันเต็มอย่างมันไปตัก อืมมันร้อนอ่ะ
เครื่องวิ่นกาแฟนั่นเลย <laughs> กินกาแฟคลายค่ะแต่ มันเลยวินม่องม่องกันนั่นแหละ
ดูก่อน
มาอยู่เมืองนอกต่างโดดยังว่าภาษาของยังว่าอีสานของ
อ้าวอิสระนะสาวอีสานเป็นภาษาที่ฉันรักที่สุดในโลกนะคะ
มันจะเป็นสายเลือด
เอาเลยไปไหนจริงๆฉันเห็นแต่คน
เออ
ฉันออกตัวกันแล้ว
มันจะเป็นสายเลือดแต่ภาษาอีสาน
พี่ทำอะไรกินอ๋อวันนี้ทำเอ่อหมูกระทะนะคะนี่
ออกขาดาวหัว
หมูกระทะค่ะ
ออกขาดาว
แล้วก็ตามด้วยขนมจีนน้ำยาโคราชนะคะนี่
แล้วซึ่งนี่มันเป็นอีหยัง
แล้วก็ตามด้วยบักหุ่งตามบักหุ่งนะคะ
มีนะบัว
ป้าเสียอะไรต่างเลย
ถ้าบอกให้ต้องเปลี่ยนเตียง
โอ้ยเขาบอกว่าคนเสื้อสีฟ้าสวยเหมือน สวยเหมือนซุป
มีคนเสื้อสีฟ้า
สวยสวยเหมือนซุปเปอร์สตาร์เลยค่ะ
ผู้ใดเนาะ ใส่เสื้อฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นนี่ไงเสื้อสีฟ้านะลูก
สีมิ้นสีมิ้นสีมิ้น
เกี่ยว
สีมิ้นท์ค่ะไม่ใช่สีฟ้านะคะเบิ้งให้ดีๆนะเจ้ากระเดยโอ้ยสีฟ้าจังใดตัวนี้
อย่าหันอะไรสิอยากมันออกหนีอีก
เออ
ปรุงมั่วๆเด้อพี่น้อง
เอาอีหลาขอบคุณเพื่อนไปอีหลาเพื่อนว่าอีหลางามหนนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่สวยค่ะ
สั่งที่ไหนมาตะกี้
เออ
เยอะมาก
สากพี่ใจสากพี่ไหนตาย สากน้อย
อีหยังนี่ สวยทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยัง
พี่ทำอะไรกินน่ะอ๋อ
ไปพี่ฝน
แล้วจานใส่ผักไหม
คนเออโอเค
หนู
ผัด
ว่าคอยตาไล่ขออ่านคอมเมนต์
อุ้ยแม่เจ้าหั่นกระเทียมให้เนี่ยมันต่ำก็ได้
ต้องเอาไงด้วยต้องเอาไงด้วยติดเอาตัวเขามาหน่อย
แล้วก็ใส่อะไรวะ
บนไปเอาเบียร์มาดูสมัครสมัคร
ใส่ จับเบียร์แน่จับเบียร์นะกูได้ ทีนี้นั่งรถไฟกลับบ้าน
โอ้ย
อะยังล่ะ I love you
สมัครสมัครยูโน่สมัคร
เออ
ของพี่เด้
อ่ะจีบค่ะจีบค่ะ
อ่ะพี่ฝน
จิบเบา
เออ
เอาไข่ไป
จิบเบาค่ะ
น้ำจิ้มไก่บักนาว
กูเสียดาย
สวัสดีครับ
ไข่อะ
บราโว กูได้บอสามเทียแล้วมันนี่กูเศร้าหรอกกูเศร้าแล้วคุณยาย
เอาบันนี้ใส่เอียงต่อ ใส่น้ำจิ้มไก่หลายๆบันนี้กู
มันยังบ่เลิศ
จะเอาเบียร์หรือกาแฟ
ขาดไปใช้แล้วถ้าเพิ่มพริกไทยอีกหน่อยนึง
ย่างกินเลย
ฮะ
ถ้าเป็นพี่พี่เพิ่มพริกไทยอีกหน่อยนึง
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
คนเสื้อสีฟ้าชื่ออะไรคะเขาบอก
วันนี้ผสม
ชื่อ
สี
เบิ่ง
ฝนค่ะ
เขียว
ผสมหมวด
ชีเบนนี่ค่ะ บอกเข้าไป
ชื่อฝนค่ะ
พ่อใหญ่จะตาไล่ด้วยนี่ สีมิ้นท์ค่ะ
มึงจะไปว่าเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่รู้จักก็ได้
สีเขียวสีเขียว
มันตาไล่เนาะ
โอ้ยกูปรุงหมวด
เออ
บ้านเฮาก็สีแหลเบิด
เพิ่นเมาเพิ่นเมาหวันเพิ่นเมาคำเมาเอ็ดมินนี่ละ <laughs> เห็นมันเมาดูคน
อันเคยเห็นอันนั้นบ่บ้านเฮารถไอ้รถสีฟ้านะไอ้เมื่อก่อนมันมีรถสีฟ้าใช่ไหม
มันไม่แกะอันนี้ออกเลย
เออเออ
รถบรรทุกแต่บ้านเฮาเอิ้นสีแหล่เด้
อุ้ย ง่ายอยู่ใส่ขวดง่ายขอขวดง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
สีแหล่เด้ บ่สีแหล่ก็เอิ้นอีเขียวเด้อันรถสีฟ้านั่นน่ะ
อันขวดง่ายพี่แน่นอน
เอา
ขวดให้มันหอม
คนผู้เฒ่าโบราณเนาะสีสีแหล่ว่าซั่นสี
เอาอะไรนะ
รถอีเขียว
คนเสื้อสีฟ้าอายุเท่าไหร่ครับ
มาถามฉันติ
โอ้ ย สาม
เอาเขากำลังกีบอัน
เขากำลังคิด
กีบขามโซเชียลยี่แม่ย่ายห่วยเอา คนสีเสื้อสีฟ้าชื่ออะไรครับ
สามสิบ
เขาถามอายุเท่าไหร่
เอออายุเท่าไหร่พี่เขาถามเนี่ย
สามสิบสามค่ะ
อืมสามสิบสาม
สี่เท่า
เออ
ฮะ
สามสิบสามสี่เท่า
พี่เขาบอกว่าอุ๊ยไม่เชื่อหรอก <laughs> ไม่เชื่อว่าอายุสามสิบกว่าครับ
ใส่เคียงมา
สี่สิบใช่ไหมคะ
เออ
คิดว่าสี่สิบใช่ไหมคะ
เออ
เออว่าจะ
ไอ้ยังเนี่ยเอ็มบุษราคำมาจากทางไหนเนี่ย
มันอยู่หัวไหน หัวนู้นเหรอ
ไป
หัวถุง
เคี้ยวเคี้ยวไหม อ๋อใส่นี้ก่อน นี่ท่วมเลย
จังสิละเด้อพี่น้อง
รอแทนแอดมินด้วยนะ
มามาผลงานนะมาผลงานทำผิดไรหลาย
เดี๋ยวไป
มีหมูยออุบลนะคะ แล้วก็
ลองหน้าเอาใส่หมดเลยใส่หมด
เอ่อ
นะ
หมูกระทะค่ะ หมูกระทะเยอะมาก แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะตำส้มตำแล้วก็มีน้ำน้ำยาโคราชอันนี้อันนี้
เสียงดังไม่เสียงดังไม่ยอม ใส่อย่าง
แบบจังน้อยจัง
เดือดแล้วใช่ไหมหนู
เดือดแล้วเอาอีกไหม
ตับก็ได้
เอาอีกนิดนึง
ใส่อันนี้มันจะได้หลายๆเนาะ
เบียร์ข่อยอยู่ทางใดล่ะฮะ
ใส่เกลือป่ะใส่นี่ป่ะใส่นี่อีก
มันหวานแล้ว มันขาด
เปรี้ยวเพิ่งใส่มะนาวไปนิดเดียว
จะบอกว่ามันขาดอะไร ขาดนวล
เอาอัน
รสดี
รสดีมาใส่ตรง
อุ้ยเราดีใส่เลย
บ่ใจ
เติมเกลือไงก็เติมเกลือยิบยิบเพราะว่ามันเป็นออกน้ำจิ้มไก่เลย
นี่เอานี่ใส่อันนี้ใส่ มะนาวยังเดี๋ยวใส่มะนาวอีก
โอ้ย ยานแค่ติดยาน
เกลียเกลียอยู่ไหนขอเกลียจากหน่อย
เบิร์ดใส่แม่กุ้งมัน อ้าวขอเบียร์เหรอคะ
ตัว
เสิร์ฟค่ะ
เกียร์เกียร์อันไหนนี่
เอาเกียร์หรือเบียร์
กูได้ยินเป็นหูกูเดี๋ยวฟังแต่เบียร์อย่างเดียวเลย
โอ้ยเขากินเกลืออันนี้น่ะ
แซ่บดีค่ะ
ใส่จังไหนล่ะบัดนี้
สิตำบักฮุ่งบ่นี่ที่ว่าจังได
พี่เออเปิดสุกี้บอกว่าที่หลัง
หมุนหมุน เปิดก็แน่
อ๋อ
เปิดขาเปิดตรงไหน
อยู่เมืองนอกเมืองหน้าบักโดน
ก็ใส่หยุ่มคือเก่ามาใส่ดอกอันนี้อ่ะ
เออ
เออ I'm sorry นะนี่ no today maybe we
Why? No problem. Enjoy. I'm happy.
Thank you
I go gym soon. Enjoy.
ฉันขอโทษด้วยนะฉันอาจจะมารยาทลืมไปเพียงหน่อยนึง
ตอนนี้ว่าเป็นหยังตอนกินนั่นอีหยังกับเปีย
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้อันนี้อัน
กินแต่
นี้นีโน่ชินแล้วใช่ไหม
ฉันขออนุญาตเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เขาไปจิ้มก่อนให้ไป
ขออนุญาตบาดข้ามไปก่อนจ้าเพราะว่าเมางานคนรู้เรื่องเด้อ
เดี๋ยวไม่
ผู้ใดก่อ เอาพวกเจ้าคือบ่คอมเมนต์คอมเมนต์มาเนี่ยขออยากอ่านคอมเมนต์นี่ไหม คอมเมนต์หน่อยค่ะแอดมินอยากอ่านคอมเมนต์ค่ะ
เคยเห็นว่าฉันทำงานหนวกกล่องมาถึงเห็นบอกกูทำงานถึงปียนุช
ใส่
อยากทำงาน
เออ
ทำงานตัว ทำงานหนักมากเลยแซ่เบียร์
อืม
ทำงานค่ะ
ใช่ปะ
เบียร์โนไปบ้านนะข้างนอกแพ็คนึงใส่กาแฟ
แซ่บตามภาษา ตอบความความลูกค้า
เอาอ่านกินแบบไปสองคืบหนาคือแดงว่ะ
ชอบกึบกึบสักแบบ
เนี่ย
กึบเลยกึบเนี่ย
เออแบบว่าอะไรกินข้าวบ้างไม่ได้แบบว่ามันปุ่นท้องแหม
ผู้ใดได้กินข้าวแต่ว่าตอนนี้เขาอนุญาตถอดถุงน่อง
แม่จะมาสั่งมาซิมาเนี่ย
เอามาสันสิซิมให้
แต่ว่าตอนนี้เขาอนุญาตไปถอดถุงน่องก็ได้เพราะว่าเริ่มสีห่อนแล้วเนี่ยเริ่มบ่ไหวแล้วเนี่ย
มาจิ้มมือจิ้มเอา
เดี๋ยวเปิดเขาเปิดเปล่า
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
ว่าอีหลีเอา
แซ่บแล้ว
เอาแม่จะมาชิม
แซ่บคัก
แม่เนี่ยจะมาชิม
เฮ็ดขายได้เลย
ว่าได้ อะไร
ได้ละได้ละ
แซ่บคัก
ได้แล้วใช่ไหมแต่นี่ก็ผักชีเลย
แซ่บเหมือนคนทำค่ะ
เอาไหม
มันยังไม่หอมเลยนะ
เบิ้ง
ยังไม่หอมใช่ไหม
เสื้อสีอันพูดโอ้ยเจ้าก็ยังมักเสื้อสีว้า
เคยมา เนี่ย นั่นเห็นว่า
ย
ใส่ถังขยะ
นั่นเองหัวไปข้างหลังคุณล่ะ
ไหนขยะเปียก
เอาไปเนี่ยไปกินข้าวแล้ว
พอแล้ว
ขอกินด้วยกันค่ะ มาค่ะกำลังจัดการนะคะ
ใส่เลยนะ
หวาน
เรียบเลยสิหา
<laughs> โอ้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 
อร่อยนะนี่อันนี้ตัวอร่อย
มาหมดมันจะใส่
อืม
ใส่อีกนะตัวอร่อยเลยนะเดี๋ยว
เอาไม่ต้องทำก่อนหรอไม่ต้องทำ
ใส่ใส่อีกซอนที่เหลือไปโรยหมูให้
กินอยู่พ่อเพียงพี่น้องจ้ากินมูมูมีมีอืมขอกินด้วย
ให้หมูนะ
เลยนะ
คนมาเด้อค่ะเด้อ
ฮะลอยไหน
เขารวยแล้ว
โรยแล้วเหรองั้นเอามา
ลอยแล้ว
โรยแล้วก็ใส่ไอ้นั่นไง
ผัดกระทะ
มีน้ำจิ้มอย่างอื่นอีกไหมล่ะที่ต้องใส่อันนี้มีไหม
นะ เอาเหรอไปตั้งตั้งโต๊ะไหนน้ำจิ้มไหมจะแจกน้ำจิ้มแล้วกินเผ็ดกันได้ไหมบอ
กินได้ก็ได้ กินได้ก็
เอามีกระโปน
กินบ่ได้ก็ได้
ของใครของมัน
อืม
น่าทานจังค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ
แล้วไอ้นั่นน่ะต้องใส่แก้วมาโดนมันเจ็บก็ต้อง
เออเออเออลอง
ไม่เจ็บว่า
เดี๋ยวใครไม่พอเปรี้ยวเติมเปรี้ยวเอาเนาะ
เออจังพอจบไปจบมันเติมเอา
เออ เติมเอาเติมเอามาเดี๋ยวจะหั่นเอาเอาอันนี้มามาที่หั่นหน้าหัว หั่นหน่อย
เอาแม่ม่าน
จ้า
เบิ่งท้อง พี่น้องเอ
มันไปนั่ง
เดือนหน้า
้ย เบิ่ง
โอ้ยถ่ายรูปนะเมเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำจิ้มก่อน
เดือนหน้า
ในท้องสองท้องมาชนกันสิอุบเลิศ
อันนี้ท้องผู้ชาย
อันนี้ผู้อันนี้ก็ผู้ชาย
สามเดือน
อันนี้ก็ผู้ชาย
สี่เดือน
สีแล้ว
อ๋อสี่แล้วเออ
เอาผู้ชาย
อ่ะ
นี้แปด
ผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้ชายมู่เจ้าสิบ่ให้เขาถ่ายจัง
แล้ว
เอาติดทีละไปหมูกระทะเฮ้านี่
ไดเด็กน้อยเกิดใหม่คู่มือ
เปิดแม่
มันแห้งก็เลยปิดไว้ซะเลย
อืม
เอาเอาหมูย่างเลยบัดนี้
เออเอา
เอาต้องลงมันก่อนไหมเหลือลงไปเลย
ลงเลยเพราะว่ามันมันอยู่
มันมัน
ไม่รู้นางนี่มันไกลคน เดี๋ยวให้พี่เปียนางนี่พี่เปียนางนี่ไปเลยหรอ
เปลี่ยนอะไร
แขนมาถึงกันเดี๋ยวก็ถึงมาได้
อย่าว่าเด้อ
เอา
พี่แอนไม่ต้อง
สู้เห็นว่าโทรศัพท์กูราคาถึงเอาพริกหน่อยใส่กูคัก
เอาจิจุแม่ เอาแม่เอา
อืม
จักอย่างเอา
อืมจ้ามัน
เขามีจากคนนี่
เพิ่นเพิ่นก็สิเปิดน้ำแห้งเนาะเบิ่งสิ
ใคร
สมมติว่าไปเดทกับผู้บ่าว
มันนานมาแล้ว อย่าว่าสมมุติเลยมันนานมาแล้วมันโดนมาก อืม
มาหลายค่ะดูดิเลยเนี่ย
ไกลตัดอันนี้เอากรรไกรมาตัดหน่อย
มันโดนมากนะคะ
เอาเช็ดน้ำจิ้มให้แน่น้ำจิ้มซื้อเฮีย
เพิ่งเปิดเลยเนี่ยอุ้ยของแสบนี่นี่แต่หมูมากเลย
มาที่ชูหน่อย
เอา
หั่นสวยแล้วแก
ตั้งไว้นี่ค่ะได้ยินบ่ได้ยินกันแล้วแต่นะคะ
หั่นบางสวยมากเลย ไม่ได้สนใจนะคะ
มีกรรไกรไหมคะ
เอามามาจวด
จวดค่ะ
เอาอยู่นี่หมดเลย
มาค่ะ
ใช่
เอาไม่นี่ก็ได้นะ
เติมบักนาวเอานะคะ
มีแต่มัน
อันนั้นอร่อยแล้ว
ซ่อนอยู่แถวๆนี้แหละ
ถ้าไม่จากถ้วยละครบแล้วไหม
เอามีกระเทียม
ฮะ
หกคน
ก็เป็นมีด
สองสี่ห้าอีกคน
อยู่ไหนไม่รู้
ไม่เป็นไร
เบิร์ดพอดีเลยน้ำจิ้มเขาได้เคล็ดรอบสองอีก
ว่าเป็นยัง
มีขวดอยู่
เอาใส่ว่าพี่อะไรกี่ไม่พี่อย่าง
ตัดออกนะอันนี้นะ
เออ เอ๊ะเป็นเนี่ยมันออกเสียไหมให้เลยไหม
ยุ้ยมาเอาของ
เอาเสื้อใหม่ไหม
ไม่พี่แล้วก็พี่อะไรอีกคนนึงที่ว่าจะมา
โอเค
พี่สาในสา
พี่สามาอย่าง
แล้วเราก็เข้ามาเด้อ อ่ะพี่ฝนจังบัไดยางดูใส่ทิชชู่
นึกว่าเอาไว้หัก
คิดว่าเอาใส่หัว
โอ้ จังบัไดยางดูสุดเนี่ย
ก็คิดว่าใส่หัว เอาแจกในมันยังนำจิ้ม
กำลังกินข้าวพอดีมาด้วยจ้า
เออย่างไง อันหน้าหมูนี่ใช้เยียย่างให้กินเนี่ย
เออย่างให้กินดอก
ร้านมาอยู่จ้ะมันนี่ร้านมา
มาก
เอาเขาถ่ายรูปแล้วไปเอาเอาน้ำจิ้มมาจุกันแล้วเขามาถ่ายรูปจากหน่อย
อยู่ เอาถ่ายค่ะ
ถ่ายรูปน้ำจิ้มหน่อยไหม
ไม่ว่าทำไมจะเอาหัวถูกกัน เอาหัวจุ่มกัน
ไอโฟนสิบเจ็ดถ่ายด้วย
เออไอไอโฟน
ไอโฟนสิบเจ็ดถ่ายด้วย
ไอโฟนสิบเจ็ดอะ AirDrop นะ
อันนี้สุดใจยังไงอยู่อันทางกันนะของเจ้าบอก
เอามาถ่ายเอา
เนี่ยได้ละ
เดี๋ยวไปท่าใดมัน
ขออนุญาตลงไหลด้วยค่ะสิเบาพื้นคนละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
แต่มันเปลี่ยนโหมดได้นะ
ฮะ
มันเปลี่ยนโหมดได้
เอามือออก